ผลิตภัณฑ์ WD40 สำหรับ service จักรยานที่คุณรัก แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจร้าน City Bike นะครับ แล้วก็ Nawa Bike นะฮะ ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามา present นะครับ กับโมเดลใหม่นะครับ ของปีใหม่สีใหม่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะ ต้องพูดว่าเป็นตัว All New ยังได้เลยนะครับ เจ้า Dahon BoardWalk นะครับ เนื้อดีพิมพ์นิยม ยอดขายยอดฮิตดีตลอดกาลเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาในรหัส D10 นะครับ หรือว่า D10 นั่นเองนะฮะ ปกติเนี่ยในไทยเราเนี่ยนะครับ จะขายเป็นตัวสเปค D7 นะครับ ก็คือ 7 เกียร์นั่นเองนะครับ เรามาพูดกันถึงดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์เนี่ยยังเป็นดีไซน์เดิมนะครับ ท่อกลมนะครับ วัสดุ chromoly ดีไซน์เนี่ยไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Dahon BoardWalk นะครับ ท่อกลมเฟรมตรงครับ ในส่วนของสีนะครับก็มีมานะครับ มีมา 2 สีนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ British Green นะครับ เป็นสีเขียวสไตล์วินเทจนะครับนะ ใครที่ชอบความเข้มนะครับ ความวินเทจเอาไปแต่งต่อเป็นสไตล์วินเทจโมเดิร์นคลาสสิกนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแนะนำสีเขียวนะครับ แต่งได้ขึ้นแล้วก็แต่งได้ดีมากเลยนะครับ อีกหนึ่งสีครับ เป็นสีแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีแดงเนี่ย เป็นแดงที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะครับ ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้แดงจัดจนเกินไปนะครับ เป็นแดงแบบสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามองเข้าไปในมิติสีของสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของความเป็นเกล็ดสีนะครับ ความวาวของตัวเนื้อสีด้วยนะครับนะ ในส่วนของสีเขียวก็เช่นกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสีใหม่ที่สวยมากๆครับ แล้วก็ Boardwalk ตัวนี้นะครับ มีสลิงค้ำล่าง Deltec มาให้แล้วนะครับสำหรับความแข็งแรงของจุดพับกลางเฟรมนะฮะมีทั้ง 2 สีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตลอดไปนะครับในเทคโนโลยี Deltec ที่ให้มากับเฟรมจักรยาน Dahon ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราพามาเจาะลึกนะครับสำหรับตัวสเปคของเจ้า D10 นะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างครับ เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ วัสดุเฟรมเป็น chromoly เหมือนเช่นเคยนะครับไหลถัดมาครับในส่วนของชุดล้อเนี่ยนะครับต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจักรยานสเปค Dahon BoardWalk ที่มีขายในบ้านเรานะครับ จะเป็นล้อธรรมดานะครับนะเป็นดุมลูกปืนเรียงเม็ดธรรมดาครับหรือปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับให้มาเป็นล้อขอบสูงก็จริงนะครับ แต่ลูกปืนยังเป็นเรียงเม็ดอยู่เลยแหมน่าเสียดายนะครับ แต่กับล็อตนี้ครับเจ้า D10 นะครับให้มาเป็นล้อขอบ 2 ชั้นด้วยเลยนะครับ แล้วก็ปัดเงานะครับเป็นสีเงินเงาแวบเลยนะ แล้วให้ดุมเป็นแบริ่งหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่ากับว่าชุดล้อของเจ้า D10 เนี่ยเป็นล้อแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โหเขาให้มาคุ้มมากนะครับ เป็นลูกปืนแบริ่งเรียบร้อยแล้วไหลลื่นนะครับ ไม่ต้อง run-in ไม่ต้องอะไร รัดด้วยยางนะครับ Dahon by CST นะครับนะขนาด 1.35 นะครับ แล้วก็เป็นแก้มแก้วนะครับ หรือแก้มน้ำตาลด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยยางตัวนี้นะครับก็ให้อารมณ์มาเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นวินเทจโมเดิร์นคลาสสิกเลยนะครับ โอ้ใครที่ชอบความเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกนะ ก็ ยางตรงนี้เนี่ยนะครับโหดูหล่อแล้วก็เข้ากับรถมากๆเลยนะครับ แล้วหน้าแคบเนี่ยนะครับก็จะทำให้ออกตัวเนี่ยดีขึ้นนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกเนี่ย V brake นะครับให้มาเป็นตัวของ Dahon สีเงินนะครับไหลถัดมาครับในส่วนของเฟรมนะฮะเขาก็จะมีจมูกรองรับอะแดปเตอร์ต่างๆด้วยนะครับ ชุดคอเป็นชุดคอแบบ 2 ชั้นนะครับ ชุดแฮนด์ครับเป็นตัวแฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์วัสดุอลูมิเนียมครับ มือเบรกครับเป็นมือเบรกจากแบรนด์ดังนะครับ Avid นะครับเป็นสีเงินนะแล้วก็ก้านเบรกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของชุดสายนะครับเขาให้มาเป็นสีเงินเลยนะครับ ก็จะดูแบบ clean clean นะ ในส่วนของปลอกแฮนด์ครับนี่ปลอกแฮนด์ตัวนี้นะเขาให้มาเหมือนตัวของ Dahon Chao เลยนะครับ จะเป็นแบบ grip lock นะครับแล้วก็พักอุ้งมือนะครับ ในส่วนของตัวเฟรมเพจนะครับจะเป็นเพจทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ในส่วนของชุดจานเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าว้าวมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมแบบว้าวกับตัว D10 มากเลยนะครับ ขาจานนะฮะเขาให้ทำมาเป็นสไตล์ย้อนยุคนะครับ กัดชิ้นงานเนี่ยนะครับมีการเซาะร่องนะครับ อารมณ์แบบย้อนยุคเหมือนขาจานสมัยก่อนนะครับขาจานสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการเซาะร่องเป็นรูปประมาณนี้นะครับนะเป็น 5 แฉกนะครับ แล้วก็บางใบจานเนี่ยนะครับก็เข้ากับนะให้อารมณ์เข้ากับปลอกแฮนด์เข้ากับเบาะเข้ากับยางนะครับเป็นใบจานนะครับ บางใบจานลายไม้นะครับนะแล้วก็ขนาดจานนะครับก็อยู่ที่ 53T นะครับแล้วก็ขาจานนะครับเขามีตีเป็นโลโก้ของ Dahon ด้วยนะครับ ถัดมาครับบันไดครับเป็นบันไดของแบรนด์เวลโกนะครับพับได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบความวินเทจนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเงินก็ได้นะฮะและถัดมาครับในส่วนของหลักอานเนี่ยเป็นหลักอานชิ้นงานอลูมิเนียมนะครับรัดหลักอานอลูมิเนียมนะครับเป็นสีเงินนะแล้วก็ตัวหลักอานเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมีเลขบอกระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Dahon อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ก็สวยงามนะเข้ากับชุดคอนะครับ ในส่วนของชุดเบาะครับเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับนะชุดเบาะเป็นแบบใหม่นะครับ ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยเบาะตัวเก่าเนี่ยนะครับเขาจะมีหมุดด้านหลังนะครับประมาณ 4-5 หมุดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะบางหน่อยนะครับ แต่ว่าซีรีส์ของเจ้า D10 นะครับโอ้โหเป็นเบาะที่หนานุ่มมากนะครับ ผมลองกดลงไปเนี่ยเนื้อเบาะเนี่ยนุ่มมากๆ เยอะมากๆนะครับ กดลงไปเนี่ยโอ้โหรู้สึกได้เลยถึงความนุ่มนะครับ แล้วก็หมุดด้านหลังนะครับเขาจะทำให้เป็น 2 หมุดนะครับกำลังดีกำลังสวยนะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีเล่น layer ของตัวฝังหมุดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็ตัวรางเบาะเนี่ยนะฮะเขาปรับนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของชุดขับนะครับเป็นชุดขับ 10 speed จากแบรนด์ Dahon นะครับต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ใช้ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ บอกว่าชุดขับ Dahon เนี่ยมันดีไหมโอเคไหมต้องบอกว่าเป็นชุดขับที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีด้านในเนี่ยนะเขา ออกแบบผลิตมานะครับ แล้วก็สร้างชิ้นงานมาเป็นพิเศษ แล้วก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับนะสำหรับการใช้ชุดขับแบรนด์ Dahon เนี่ยต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ หรือว่าจะอยากจะอัปเกรดอะไรยังไงนะทำได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าจักรยาน Boardwalk เนี่ยรองรับการอัปเกรดได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ส่วนเฟืองหลังนะครับก็ให้มาเป็น 11 32 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเฟือง 32 ทีนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไต่เนินไต่ทางชันพอประมาณนะครับ ไต่สะพานเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายไต่เขาก็ไปอัพชุดขับจานหน้าเพิ่มได้อีกนะครับ ในส่วนของจุดยึดต่างๆนะครับ รองรับตะแกรงหน้าตะแกรงหลังเรียบร้อยนะครับ ตามแบบฉบับตามสไตล์ของจักรยาน Dahon BoardWalk นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเปคนะครับของเจ้า Dahon BoardWalk นะครับ ในส่วนของน้ำหนักครับ น้ำหนักอยู่ที่ 11.9 กิโลนะครับ ก็ไม่หนักเลยนะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็กับสเปคตัวนี้เนี่ยครับล้อแบริ่งนะครับ เวลา feel การปั่นนะครับ จะรู้สึกเลยว่ารถมันนิ่งมากนะครับ ในส่วนของราคาจำหน่ายนะครับ จักรยาน Dahon BoardWalk D10 นะครับ ตัวนี้นะสองสีนี้นะครับ ราคานะครับโหเดี๋ยวก่อนจะพูดราคานะ ผมเดากันกับทีมงานเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมเห็นสเปคเนี่ยนะครับ เห็นสีเห็นฟีเจอร์ใหม่ต่างๆนะครับ ผมเดานะครับว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ 20,000 ต้นๆนะครับ อาจจะ 22,900 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดูจากสเปคต่างๆ แล้วก็เทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับที่มีจำหน่ายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าราคานะครับ ราคาอยู่แค่ 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะครับ ราคาไม่ข้าม 20,000 แล้วให้สเปคจัดเต็มมาขนาดนี้นะครับ โอ้ต้องบอกว่าล็อตนี้เนี่ยเป็นล็อตแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Dahon BoardWalk เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย10 กว่าปีที่เราจำหน่ายมาเนี่ยนะครับ สเปคอะไหล่ธรรมดานะครับไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับในฐานะคนขายเนี่ยนะครับ ผมก็ภาวนาหวังอยู่นะครับว่าจักรยาน Boardwalk เนี่ยนะครับทำไมเขาไม่ทำเป็นสเปคแบบแหม่ใส่แบบอะไหล่ดีๆมานะครับ เพื่อที่จะขายสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าใครที่แบบซื้อนะครับรถเดิมโรงงานเนี่ยก็ปั่นสนุกปั่นได้เลยนะครับ แล้วก็มาแล้วนะครับนะกับเจ้า Dahon BoardWalk D10 นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการพับนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการพับเนี่ยมีแค่ 5 ขั้นตอนใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับ ก็พับได้แล้วนะครับนะพับง่ายกางไวพับเล็กนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ขั้นตอนในการพับนะครับอันดับแรกนะครับ ก็ต้องยืนอยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ก็จะพับได้ถนัดนะครับ พับคอลงมานะครับ พับคอลงมายืดคอครับยืดให้พ้นนะครับ จุดพับแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ล็อกครับ พับลงไปให้สุดครับผมขาตั้งเตะขึ้นได้นะครับ ใช้เท้านะครับ เตะขึ้นได้เลยครับ ขาจานนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ให้อยู่ระหว่างสลิงนะครับกับแฮนด์ด้านนี้นะครับ บันไดพับได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมหลักอานครับปลดล็อกครับเอาลงให้สุดครับ สุดแล้วนะครับ บิดเบาะหลบนิดนึงนะครับ ไม่งั้นปลายเบาะจะไปชนกับคอแฮนด์นะครับ แล้วก็ล็อกครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดล็อกกลางเฟรมนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดล็อกครับ พอเราได้จังหวะแบบนี้แล้วครับ จับคอจับเบาะนะครับ แล้วก็พับรถครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ เราก็จะได้การพับนะครับจักรยาน Boardwalk แบบนี้เลยนะครับ เร็วมากเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้บรรยายนะครับ การพับเนี่ยจะไม่ถึง 10 วินาทีด้วยซ้ำนะครับนะ เวลาการกางครับก็ง่ายมากเลยครับ เวลากางรถนะครับจักรยานพับเนี่ยนะครับ เดินมาอยู่ทางด้านหลังของตัวรถนะครับ จับล้อแยกออกจากกันนะครับ ผมกางเฟรมให้ตรงนะครับ ล็อกกางเฟรมครับ ปิด safety ครับ เอาขาตั้งลงก่อนนะครับ เอาหลักอานขึ้นตามที่เราต้องการครับ เล็ง center เบาะครับ ล็อกครับ เอาบันไดขึ้นครับ เอาคอขึ้นครับ ลดคอลงไปครับ แล้วก็ล็อกครับ เอาขึ้นให้สุดครับ หลังจากนั้นล็อกคอครับ เพียงเท่านี้นะครับก็พร้อมปั่นพร้อมใช้งานครับ ง่ายมากๆเลยครับสำหรับจักรยาน Boardwalk D10 นะครับพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ แต่ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ 19,900 บาทนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าร้าน City Bike นะครับ หรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ